พลังเล็กสร้างอนาคต สวัสดีครับ ผมอ๊อกโต้ครับ พลังเล็กๆอย่างเด็กก็ช่วยประเทศได้ครับ อย่างที่หนึ่งคือการประหยัดน้ำประหยัดไฟเพื่อลดการใช้ทรัพยากรของประเทศ แถมยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในบ้านด้วยนะคะ น้ำที่เราไม่ใช้เราก็ปิดครับ ไฟจุดไหนที่เราไม่ได้ใช้เราก็ปิดไฟครับ อย่างที่สองคือปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มออกซิเจน และช่วยลดโลกร้อนด้วยนะคะ โพสเรื่องราวดีๆลงโซเชียลเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวของประเทศไทยครับ อย่างสุดท้ายนะครับก็คือตอนออกไปข้างนอก เราต้องลดการแพร่เชื้อโดยการใส่แมสพกเจลแอลกอฮอล์ เพียงเท่านี้ประเทศชาติก็จะดีขึ้นแน่นอนครับ